สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แล้ววันนี้ผมมี fidget toy ชิ้นใหม่ล่าสุด อยากจะมาแนะนำทุกคนให้ได้รู้จักกันนะครับต้องบอกว่าใหญ่มาก <laughs> ขนาดกล่องใหญ่กว่ามือผมซะอีกนะครับ อันนี้ UULZZOR User นี่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือเปล่า ออกเสียงไม่ถูกด้วยนะครับ คือผมเจอแล้วน่าสนใจก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เขาแนะนำว่าสำหรับ 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็คือ 1 ปีขึ้นไป เพราะว่าน่าจะไม่กินเลยนะ <laughs> คือจริงๆเล็กกว่านี้อาจจะไปเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ขึ้นไปรู้แล้วว่าอ่ะนี่อาจจะไม่กินแบบจับหยิบเล่นอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ครับ Six Size of Play นะครับ เล่นได้ 6 แบบ มีอะไรด้าน 6 ด้านเลยอย่างนี้ คืออารมณ์เขาเป็นแบบลูกเต๋านั่นเองนะครับ เดี๋ยวแกะดูกันจริงกันดีกว่านะครับว่าทำอะไรได้บ้างนี่เห็นผมก็บอกไปครับ นี่คือเหมือนจะ fidget toy ก็ไม่เชิงนะเหมือนเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กซะมากกว่านะครับวันนั้น คือของพวกเนี้ยถ้าผู้ใหญ่เล่นจะเป็น fidget toy ถ้าเด็กเล่นจะเป็นเสริมพัฒนาการเสริมสร้างเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรประมาณนั้นการหยิบจับนะครับ นี่มาดูครับ พรีเมียมมาก ใหญ่มากนะครับ อันเนี้ยคือผมเป็นผู้ใหญ่แล้วแก่แล้ว34จับก็จะประมาณนี้ ถ้าเด็กเล็กจับนะครับถือว่ามือเขาแค่นี้เขารู้สึกแบบจับอะไรที่มันใหญ่อะถือไหมมือแบบจับอะไรของที่มันใหญ่นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์เหมือนลูกเต๋านั่นเองนะครับก็จะมี 6 ด้านแน่นอนแหละ1 2 3 4 และบนล่าง 5 6 นะครับ แต่ด้านก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนะครับอุ้ยอันนี้แกะออกก่อนอันนี้เขาแบบติดกันรอยมาตั้งแต่ต้นนะครับปึ๊บ โอเค อ๋อกระจกนี่เอง ฮัลโหล สวัสดีครับ เอ๊สวัสดี สวัสดีนะมันคือกระจกครับอันนี้นะ มาเริ่มหน้ากระจกก่อนเลยแล้วกันนะครับ 6 หน้ามีอะไรบ้าง หน้าแรกครับ กระจกมองเห็นตัวเองนะครับ แล้วก็กดกดครับ กดเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีไฟมีอะไรนะครับ กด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 แค่นี้ครับ ถ้ากับด้านแรกนี่การกดแล้วนะครับจึ๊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 บกดแล้วเด้งกลับเท่านี้นะครับหน้าที่1ครับเราไปหน้าที่2ครับ หมุนครับ หมุนแล้วเหมือนไมโครเวฟนะครับแล้วแบบเขามีเสียง โอ้ เห็นไหมมีเสียงพร้อมกับมองเห็นตรงนี้ด้วยว่าหมุนไปแล้วแบบ นี่อุ้ยซึ่งเป็นแบบหมุนได้ไม่รู้จักจบเลยนะครับหมุนไปเรื่อยได้เลย อาจจะแบบปิดหน่อยลูกปิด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 กลับอย่างนี้เปิดไปให้สุดหน่อยจ้าก็เปิดไปให้สุด อะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าเป็นของพวกที่เน้นเสริมพัฒนาการเด็กเนี่ยจะเป็นเน้นการหยิบจับเล่นเคลื่อนไหวและก็เสียงนะครับ อย่างเช่นอันนี้ เห็นไหมเสียงชัดเจนอะไรอะไรมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งหมดโดยรวมอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่หน้าต่อไปครับ อะไรเอ่ย เป็นเหมือนลิ้นชักครับ เปิดปิด ดึง นี่ประมาณนี้ครับ เหมือนดึงลิ้นชัก เปิดปิด เปิดปิดอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ได้แบบว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กว่าอันนี้จะช่วยเรื่องอะไร แต่ก็ทั้งหมดแหละเรื่องของการหยิบจับ การช่างสังเกตอะไรอย่างนี้นะครับ มาหน้าต่อไปครับ หน้าที่4 เป็นเหมือนสวิตช์ครับ เปิดปิด มันเป็นกดเหมือนกันแหละครับ แต่มันแตกต่างจากพวกนี้ พวกนี้คือกดลงไปแล้วมันเด้งขึ้นมา ให้รู้ว่าเป็นการกดเฉยๆนะครับ อันนี้คือเหมือนกดด้านบน มันจะลงด้านล่างแบบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราจะให้มันกลับมาเราต้องมากดด้านล่าง มันจะเป็นคนละแบบกันนะครับ อันนี้พูดถึงในเรื่องของพัฒนาการของเด็กนะครับ เขาพูดอย่างเรา fidget toy อย่างเดียวล้วนไม่มีอะไร นี่กึบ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  โอเค ในสีหน้าตรงนี้ครบแล้วนะครับ ต่อไปเหลือหน้าบนกับหน้าล่างครับ หน้าบนก่อนละกัน หน้าบนเป็นพัดลมครับ ใบพัด ก็คือแบบให้เด็กเอาเขี่ยเขี่ยได้ให้มันหมุนๆนะครับ ไม่แน่ใจเป่าได้ไหมตรงนะ ไม่ได้ครับ มาจากกลิ่นครับ <laughs> ไม่มีเสียงลม <laughs> มันไม่ได้แบบเบาพอที่ลมจะเป่าเข้าไปได้ ให้มันหมุนนะครับแต่ก็โอเค เราสามารถใช้มือในการหมุนได้นะครับ โอเค หน้าที่5ครับ และหน้าสุดท้ายครับ เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบสวิตช์เหรอ สวิตช์แบบดันเปิดปิดอะไรเงี้ยไอ้พวกมิกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณไม่ใช่ <laughs> มิกเซอร์ไม่ใช่ที่ชงเหล้านะ แบบหมายถึงว่าทำดนตรีอะไรอย่างงี้นะครับ แบบ sound mix อะไรพวกนั้นนะครับ sound engineer อย่างนั้นที่เขาแบบเปิดปิดเสียงอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นการแบบเลือกเปิดปิด ปึ๊บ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 เปิดสุด เปิดครึ่งนึง ปิด ปิด เปิดนะครับ อย่างที่เห็นไปว่าเน้นเสียงครับตัวนี้เห็นไหม ผมเชื่อว่าเด็กๆชอบพวกเนี้ย พวกที่มันมีเสียงนะครับ มาเล่นมันแบบ นึกออกไหม เด็กๆจะชอบ หมุนๆก็ชอบ แต่หมุนไม่หยุดอะไรอย่างงี้นะครับ ดีมากเลยนะ อันเนี้ยอย่างผมบอกไปว่ามันเป็นเหมือนของกึ่งไปทางซะเด็กซะเยอะนะครับ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่น่าจะไม่สะดวกนะครับ คือ fidget toy มันมีเยอะแยะมากมาย ที่เคยเห็นไป fidget spinner หรือว่าเป็นลูกเต๋าเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ควรจะต้องเป็นอันเล็ก เดี๋ยวผมมีอันเล็ก เอาให้ดู เอาให้ดู ให้ดู นี่ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะ น่าจะอันนี้กำลังพอดีนะครับ ก็คือแบบถือมือเดียว ถือได้ในทุกเมื่อ อะไรอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ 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 เล่นเองได้ทุกที่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบมันเป็นของเด็กหน่อยนึงนะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่บางทีเราไปอยู่ข้างนอก อยากจะหยิบจับเล่นอย่างเงี้ย ถือมาอย่างเงี้ย คนมองกันทั้งรถไฟฟ้าเลยว่าสมมตินั่งรถไฟฟ้าเล่น คนมองกันหมดเลยแน่นอนนะครับ มันใหญ่เกินไป <laughs> นะครับ แล้วก็เสียงดังด้วยบางทีเราไปเล่นข้างนอกอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่อาจจะแบบสำหรับเล่นที่บ้านอย่างเดียวนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ บางทีเราทำงานข้างนอกมาเครียดๆโอ๊ยอยากหาที่ลงเฮ้ยก็มันเนี่ยมากดๆหมุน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 เอาอะมาเลื่อนปิดเอาอย่างเงี้ยได้นะครับ ไม่มีปัญหาคือใครใช้ได้หมดนั่นแหละนะครับ แต่แค่บอกว่าขนาดมันใหญ่ไปนิดนึง ถ้าสำหรับผู้ใหญ่มันอาจจะต้องเล็กๆแบบนี้มันจะสะดวกแต่คล่องตัวกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าอยากเล่นได้ก็มีปัญหานะ เน้นสำหรับเด็กมากกว่าอันนี้ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นแบบนั้นนะครับ นี่มีกระจกด้วยนะมองเห็นหน้าตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะครับ อุ้ยมือเป็นรอยซะแล้วครับ <laughs> มือไปโดนนะครับ ตรงกระจกเนี้ยถ้าจะให้ลูกเล่นก็เช็ดให้มันเงาเงานิดนึงนะครับ เช็ดเงาเงาไป โอเค นี่ใส่กิ้ง ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น fidget toy อีกหนึ่งชิ้นที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ Fidget toy ก็เรียกไม่เชิงเรียกว่าเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กดีกว่านะครับชิ้นค่อนข้างใหญ่เด็กได้ชอบแน่ครับรับรองเจอชิ้นนี้ไปเขาอยู่ทั้งวันเนี่ยอยู่ทั้งวันแน่นอนนะครับนี่นี่นี่มานี่นะ เจ๋ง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 ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีที่ส่งเสริมพัฒนาลูกของเรานะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้ผมไม่ได้แชร์ที่ใต้วิดีโอนะครับผมเชื่อว่าเหมาะกับวัยประมาณ1ขวบเนี่ย1ขวบ2ขวบเนี่ยกำลังเหมาะนะครับ ดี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 อ่ะไงถ้าใครคิดว่ามันโอเคก็ซื้อไปให้ลูกให้หลาน ซื้อไปฝากเป็นของขวัญอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ เรียกว่าอะไรเดียว fidget toy สำหรับเด็กนะครับเสริมพัฒนาการเนาะโอเคครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมเจออะไรที่มันเฟี้ยวๆแบบนี้ ผมจะได้จับมารีวิวเพื่อทุกคนได้รู้จักกันนะครับตัวนี้ซื้อฝากลูกฝากหลานรับรองถูกใจแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ